ลงเม็ดมาอีกเดีพี่น้องเลยปลาลุงประจันที่ได้ไปตั้งไหนแซ่เป็นเนื้อเนื้อสีน้ำผึ้งกากแท้นี่ก้วยมาเตะเฮือนในห้างลูกนึ่น้องแซ่มาเตะพล่เฮือนกล้ยบ้านน้องแซ่เม่ของน้องน้ำชากินเยอะงกินได้ปากแพง แม่นนะ้าแม่เจอเห็นนะคือลูกเครื่องลูกฝรั่งฝรั่งเนี่ยเราพอเล้วกับ,บิ่งคือพ้นเขดเขดข,ขาวนะอืมเอ้าเห็นพอเราอยู่บ่อยู่แต่เราป้ากันได้ทีม่มียายคนนึงคนเด็กกล้วยมาให้เราจะได้เงินหมนจะได้ซื้อซอยเพิ่นอยู่ฮะทรายบนเขือนี่ใหเ้เราทราย,ายที่ปั้นเออแม่มย,มมยังนะเทย,ย,<ล>ยอกกินรองานทีเลย ค่อยๆค่อยๆอ่าอะไรจีโดมาจิสายพามาให้หืมพายมาให้พายมาให้ไอ้ไอ้ตามาเมื่อเช้านี้ดิไอ้ตาไอ้ตาไอ้ตามาสู่ดินไปโรงเรียนดินเป็นยังวันนี้ไปน็ยังคือไปอยากไปหืม เจ็บปากเมื่อหันปากไงประดุงมองดูเป็นอย่างอีกปากโพประดุกเป็นยังกันล่ะโอ้เจ้ากินยังเมื่อคืนนี่คือปากโพอืมเจ็บปากปากโพล้วก็เป็นอยังอีกคือจำออยไท้ไหมนี่บอกเอากินจิรอมันเปปากโพบ่ คลิปมึงออมอืแ่มันมันเอาเาเอากุ้งมันเอาเปิดคลิปไปได้หนิให้ได้ก่อนปลาลุงมากินข่าวน้ำดินเด้อตื่นเช้ามาสาหน่อยปากปูอีกแล้วจะเป็นไปแซงปลาลุงเลยมาหน่อยมาหน่อยลงมาดุมันหยุบลงบ่อืมเพราะว่ามอเช้านี่ตอนแม่ช่วยนายคือว่านู่จุกอยู่ เจบแหงบอบม่เจบแห้งไดเคี่ยวขคอได้อยู่บอเชื่อันเป็นน้ำฟันลูกฮะกำจัดบออือมองหาแม่บอเป็นแพร่เนี่ยนมกอไกยังเขีออกนั่มันเฮียนหลายเพาะ เอาพี่น้องเลย <มา S 1> เนาะมากินขา้าเศร้าน้ำตาดำเด้เอบ้อาวบาวถ่ายป้อนพระจันทร์พูถ่ายพระจันทร์ก็พระจันทร์ยังคนคลองอยู่ฮะนะม,มาเด้อม,มาเด้อเออแล้วเนี่ยนี่กินข้าวป้ายได้จ้นะแม่พี่น้องเขาซื้อมาหลายเนาะเข่าพรรษาคุณบอกกินเบียร์เด้อถ้าพูดเนาออกพรรษาเพื่อได้สิได้ขายเอาพี่น้องเลยสบายดีตอนเศร้าๆเด้อเนาะบอกเศร้าป็นไรได้สิบโมงเลยนี่เก้าโมงหาสิบ ฝนตกคือเก่าพี่น้องเอ๋หากงยุดเม็ดตอนนี้แหละเนาะเศร้านี้ก็ไหลแง่แง่แง่แงเต็มวานนี้พู่นะฝนตกพายุเขาคือเก่าเนาะมากินข้าวเชิญแม่รัดพัดบุนเส้นครับขวดจิโรป้าเอามาให้โดยพี่ได้ของกินกันจะพี่เด้อมาพี่น้องเอ๋มาเด้อมาเด้อกล้วยเป็นวี มื่อนั้นยังเขี้ยวเพิ่มอยู่เลยมาไม่ได้ซุกวะเลยเขียวอยู่ตัวไหนวยยังเชิญถามประจำอยู่กวยอยู่กวยดิ้งเจี๊ยกแม่นขูมกล้วยดิ้งเจี๊ยกอี่ดีกล้วยยังมันกล้วยหอมบอกกวยซุกเขี้ยกับผมไม่ช่เมนมันแตกได้ปอะจำนั้นเอาขึ้นรถมาแล้วมันแตกชิมมึงด้วยเมื่อนั้นแมงเชยซิมมันหมักยังเพิ่มอยู่ยังไม่สุกผัก ให้เอ็นพอใจไหมโอเงอยู่ดบาีพ้นอือบันดาบารีพนแม่พอใจไปนะอืออดูเม็ดมาอีกเดียวพี่น้องเลยปลาลุงพอใจได้ไปทั้งนั้นแซ่เป็นเนื้อเนื้อสีน้ำผึ้งขแท้นกล้วยมาเตยเฮือนนี่างลูกนึงอือน้องแซ่ มาแต่คะเลื้อนป้ากล้วยบ้านน้องเซ่แม่ของน้องน้ำชาอืมอันกำลังกินเฉยเฉยเลยปากแปากเลยแม่นะแม่ยังเจอเห็นนะคือลูกเครื่องลูกฝรั่งฝรั่งฮ่าฮ่าฮ่แล้วพ่อเรากระเบิงคือโค้ดเขกเขกขาวนะอืมเอ้าเห็นพ่อเราอยู่บ้อยู่แต่เราป้ากันแน่ตีม่มียายคนหนึ่ง่นเบกกล้วยมาให้เราจะได้เงินหมดเลยซื้อซอยเพิ่นอยู่ฮะทนายบันเกลือนี่

แซ่บเนาะกินกับข้าวเนาะปูยังเดือดเครือนึงแล้วแบ่งหนึ่งแบ่งให้ก็ใช่มากินข้าวพี่น้องเลยทานฝนตกแดดเดีบัดนี้ฝนลงม็ดแดดออกแล้วบัดนี้พี่น้องเลยบึ้งทา่ติ๊กอติ๊กอปัตเตอร์มาให้แล้วก็พัดบุญเซนเปลาดกไม่ตู้ยังยังไม่เลยเป็นยังบม่เป็นนะาฮากระเฮ็ดป ou ้าเจ้ไม่งอเอาไว้ในอืม เช่ากับเบล้องพ่อเฮี้ยนมั้ยเป็นยังคือบรดงเฮียนพระจันทร์ถามเป็นยังมันเป็นยังดดบอกป้าดุ้งเคนนึงลินเจ็บป่าเจ็บป่าป่าค้ายาคือชื่อนายเจ็บป่าใช่ก็บริษัทเจ็บคือกินได้อยู่บ่เฮตี้๋อวเรื่องนี้มาอ้ายชื่อนะเนี่ย ได้เกิเห็นมาไอใช่ไหมได้เม่เห็ดกินอยู่ในครั้วเลยหควม,คม,คมนันเพิ่นถ้าเป็นไปจาปงพี่น้องไอ้น้องเซอ,อร์เพิ่นพอจาเอะไยังให้กินเมื่อวานเนี่ยคือว่าปากปาก,ปากโป้นี่ยกินหมักงนูนบ่พอจนานะเอาเลยพอจานอะไรมางูให้กินอืน้อพื้นชุกกน,น,นกินยังก่อชุกอนกินหม,มักแตงโมชุดนี้กินหมักง,ง,ง,งูเห็นบอกปากโปเลย <i S 1> เป็นชาวปากเจอเลย วะหมังงินคือว่า,าก,กิน,ยน,นอย mm hmm ู่นะแบบมาเอามาขายคือว่ากินอยู Mat ่แต่ว่าพนไม่ได้กินบ่ะดูกินลายบ่คือนี่มันจังเป็นเออเป็นแพอย่างนี้เนาะจะใหจะเสืยอะไรโดดเด้ออยากให้กินกินกินจีดอว่าน้ำผงเทลงไหมอืมคือว่าฝนตกอยู่พนคือได้จีรอเนาะโอ้ยยังไงเนาะมาแล้วพนคุดอะไรหมดโมเม้เนี่ยอันจีดอนนั่งอ๋อนั่งกับเจอขาส่งอ่ะ นางร้องอืมอืมนางร้องแชก็ได้หโอเคอ่ะข้าวไม่กเองข้าวเหี้กับกล้วยนะซ่บกล้วยเปนดีด้วยนางเฮียงข่างเออมานางนั่นยเลยข้าวบดเอื่ออืมจางเนาะกล้วยจะดอดอ่ะอันเมื่อนั่นเราขัวเค็มเลยนะขัวจางอืมอืมวันนี้วันอาทิตย์ พอจันพาลินไปเที่ยวฝนตกคำ้ำไม่ได้ไปใช่เลยน,นั่งยืนรถซื้อ่ยน,นั่งยืนรถชิซึ่ยนะดินะ <c oughs> เนาะไม่ได้ไปใช่เลยแดดออกแดด <c oughs> ออกโดนนึกว่าเนาะเลยเกี่ยวข่าวเลยสบายดีเด้อเป็นเอาไงเนาะ กินข่าเด้อกินข่า้วเด้อแบบไม่อยากินน้ไเลยกินธรรมดาเนะไม่รู่ใครพะโล่เจ้าของวาปูกินมันเพื่อนั่มนเข่าสวยนะข่าเนี้ยาอไปกิน้าใครก็เข่าเนียวก็สวยมีพัดมีมี่ตายพัรสเอาไว้จะดรอที่ไนเหรอเดี๋ยวเราลยใคเนี่ย Hoa này bớt mưa à, cái mưa rồi đấy nó nhăn mai dưới đấy à, còn đang cười ăn tao nó cười nó bơ nó bắp cuội các mà mình bị đẹp bị đeo anh có đâu cuội nó sơ mình mặc cuội đẹp đẹp muốn ăn cái chơi cuội hòm bò ăn nhà nhau là cuội hòm bò vào đây cuội thể... chín bắt tròn chấm nuôi S <s <uss> <S อือะอืยชือเยอะกว่ากว่าช่องชีมเนือจะย,ยาดเนาะว่ปากปว่เป็นเห็ดน้ำมันสัตห์นะือ้เียน่ะอือ่ยอนาน่ได้เห็ดนนแน่ลปลูกปชัม้มสตวดินมันงามดินมันงามเน,มนาเนะนี่วกกว่นยังมาทางเ้องเนี่ยปลูกงามนี่งามนั่พรอะไรอยู่งามแงหื่อ Rồi vừng vừng ngăn tới đây bà bà nhỉ Chắc vừng có vừng có hủy nà đi nè Mẹ rất chẳng đang ra gặp hoa chẳng sau này Phân nhiên gặp hoa chẳng Hoa chẳng ra rụng Hả bò xin thì mẹ đang hỏi hạt nhắc là mẹ hết xếp xuống mơ rồi Ngọc với xếp vô Hết được để nó อ่าระจากคนวาดนี่อเอเยาน้มาพันตางน้เลนเไม่ได้ะเปนหตรงนี้อมาลดื้อไปูเต้ยดไม่ได้ติดงอย่าลนวไม่ได้โดยโดยาน้ำหอดออกมาหล้ลกเต้ไม่เป็นบองผมมีบองแล้วยาวไมาวบองน้ไปนั่นด้ กาแฟจะได้ไต้องออกซิเจนของราหน่อดิบนต้กูนะ้ยางลงไปซื้กลือนํ้เดิมซื้กลือน้เดิบนตู้กูตบางนากูนะด้วยอืมพูดยางลงไปูดวยเกิดด้วยชูชูาิแดงจักอมเตอร์ก็จัไปใส่ช่องหายคือปตางามแล้จั Kia, nè. Nè nó ra mọi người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  mọi mà mọi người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  nó người mọi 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 người ลายอยู này, ่ได้แล้กระปิมื่อไห่เห็นัตเตอร์ก็ไปเอาข้าเยลยี่้องเราได้เลยนะมาแบ่งของเราในเด้อเนาะจกโดนั่่ปาซิล่บ้างเปิดาแลวเกาเพิ่กุบได้้แล้วปีนี้ ำลำแตะน้่อือเด็ดควรใช่ไห <fit> <tes room. S 3> มา <arn> <Windows> อาทิปะอ่ะเออลืมโอ้ยดูควนๆดูค้นๆนะเพรา้อากานานมันน้ำมันจะเย็นปะ Hundred, <ừ S 2> มาเอ <c oughs> ื sometimes sometimes right? ้อไปโทษชิม oh ันใช่เนาะเอาไว้มาได้คุณได้สิไปกินเนาะรอบนี้ยิประทันเนาะอยากสั่งเออเออประหนาวมาเริ่มกินข้าวเด้อมาเด้อมาเด้อชิ้นหนึ่งเอื้อจะกินบ่บอหนีิเห็ดเป็นยั่บ่เห็ดเป็นยูหนึ่งหมักไรปัญญาแล้วบ่เหี่ยยิ่มไมบแทน ข่าบแซบลบ้ายบากอนเนี่กอนี่นแน้ยแซบเนาะกล้วยล่วใครน่ยกินข้ากล้วยมาหมองยังมองย่งนะบอกไปดูนะมาอ๊ะาษาไทยเพิ่นเอินว่าอะไรนะมาอึฟักทองฟักทองอืมหนงคือเนี่ย

เมียนะอาพาซีมากวดว่ามานรบแล้วพาจันบมกินข่าวเรา่มเ่บบอพาจัน่มซ่บบอลูกถาม่แซ่บบอเอาชื่อก่อนแม่สิปอมเอออืมโอใช่ไห้ใช่ปะใช่จ้ใช่ดินเนยอมอ่ะลูกมงกางยคักแช่ดินเนยม่ปากอ่ะพี่พี่นเฮ้ยมจับมีดบ่จับมีดใชช้กาแฟพาจันนะ บอกดามาอ่านไหมค่อยค่อยค่อยหันบอโอ้ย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 ,อยขอบใจขอบใจเด้อพี่ด้มบอมาพี่มาพ,พี่มาพี่มาทางนี้ดุมาทางนี้มาทางนี้มาลาปลาลุงกันมาทางนี้มาทางนี้ปลาลุงบเห็นอืมเห็ไดไรกก่อนสบายดีไปใช้ไปนี่ ลาแล้วเดี๋<ห>ยวดินเดี๋ยวดินจะมาถ่ายคลิปให้ปลาลุงเมืองใหม่เด้อคลิปนี่ดิ้นไปแล้วเด้อไปไชไปน็นอ่างอือพอจันบ่เบลังผู้ใดจะมากินตอนนี้แล้วพอท่านเราเราจะออกไปก่อนแม่น,นมออกไปไกลออกไปถ่ายคลิปไปกไปว่าไปที่ไม่สบายเราฝนตกลงมาใส่หัวคือว่าน,นี่แหละ อาอยุขาเขาบวมเจะเชื่อไม่รัดสิโงไปจบเบิง่งเขาพอด้ะจอบเบิงเข่าแล้วมันพอเกี่ยวหัาใส่แล้วเปนเดืองเงยตู้ไปยั้งดินเตรียมยเตามาสองกาเวลา้วยปะปะที่นี่โอเคพี่น้อเลยเนาะ,ะ,ะเดี๋ยวแม่ซืสิปะปะปะ,ะเก็บผักเขาผักนามนะครับหนึ่งมือ นั่อือบอจุดยุดจุดมินะเอยอยเหาะเหาะเหาเดี๋ยวเวลาสี่เฮ็ดเองเอ้ยมึงเนี่ยฮู้ยังไงซะกระลุกเป็นวัดแล้วเอายามากินไปมันนี่นี่ไม่กินข้าวแล้วบอยายไงพูมันบอเป็นวัดเป็นไข่เด้อพี่น้องฮนคิงฮออ๋อคิงคิงอุ่นแท้นี่หนไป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 โอ้ยไปไปกับพี่น้องแล้วสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะไปแล้วไปแล้ว